ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้าภาคสงครามสำนักม่านเมฆาตอนที่ สามจุดสอง หลังจากนะหยุนฟานเนี่ย ได้ยินว่าเสี่ยวเหยียนมีความเกี่ยวข้องกับหยุนซาน ก็เกิดความถอนหายใจโล่งอกครับอย่างน้อยคนคนนี้ก็รู้จักหยุนซานแปลว่าเขาต้องรู้แน่นอนว่าหยุนซานนั้นเป็นผู้แก่งกล้าระดับบรรพบุรุษสุดยอดคนหนึ่งและเห็นนะท่าทางโล่งอกของหยุนฟานเนี่ยทางด้านของเสี่ยวเหยียนเองก็ยิ้มเยาะเย้ยขึ้นมาแล้วก็ทำการสืบเท้านะก้าวเท้าไปสองก้าวทางด้านกองกำลังของมู่เทียและหยุนฟานเองก็ ก้าวเท้าถอยหลังนับหนึ่งก้าวเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมนะครับกลัวว่าบุรุษหนุ่มคนนี้จะทำอะไรที่ร้ายแรงเสี่ยวเหยียนครับทำการมองไปทางมู่เทียและเดินไปทางมู่เทียครับหลังจากทางด้านมู่เทียเห็นเสี่ยวเหยียนเดินมาหาตนเองแล้วเนี่ยมู่เทียเกิดความกลัวขึ้นมาครับเนื่องจากว่าถ้าบุรุษหนุ่มชุดดำคู่นี้หรือเสี่ยวเหยียนนะครับลงมือต่อเขาโอกาสที่เขาจะรอดชีวิตแทบจะไม่มีเลย ฮ่าฮ่าฮ่าพี่มู่เทียไม่ต้องเครียดไปบุญคุณที่ช่วยชีวิตปีนั้นผู้น้อยจดจำไม่เคยลืมเสี่ยวเหยียนนะครับมองไปที่หน้ามู่เทียที่ตอนนี้เนี่ยเครียดเก่งเป็นอย่างมากก็เลยกล่าวขึ้นมาครับเหมือนกับปลอบเขาดึงความทรงจำของมู่เทียออกมาว่าเขาคือใครพอมู่เทียนะครับได้ยินดังกล่าวเนี่ยก็เกิดความตะลึงและพยายามจ้องหน้าเสี่ยวเหยียนแบบจริงๆจังๆเพื่อที่จะรู้ให้ได้ว่าบุรุษหนุ่มชุดดำผู้นี้คือใครกันแน่แล้วมีความสัมพันธ์กับเขาแบบไหนทำไมเนี่ยหน้าตาของบุรุษหนุ่มชุดดำคู่นี้ถึงคลับคล้ายคลับคาใครบางคนในส่วนลึกของ ความทรงจำของเขาแต่ก็นึกไม่ออกอึดใจถัดมาครับมู่เทียเนี่ยเหลือบไปเห็นไม้บรรทัดยักษ์ที่อยู่บนแผ่นหลังของเสี่ยวเหยียนตัวเขาเองก็เริ่มนึกขึ้นได้ครับเพราะไม้บรรทัดไม้นี้มันเหมือนกับบุคคลคนหนึ่งไม่มีผิดความทรงจำสามปีที่เขานะเกือบจะลืมไปแล้วเนี่ยได้ย้อนกลับมาทั้งหมดเลย เจ้าเจ้าเจ้าคือเสี่ยวเหยียนซุ้มเสียงที่ตื่นเต้นนะครับแล้วก็ตกตะลึงเนี่ยของทางด้านของมู่เทียทำให้กองกำลังที่อยู่ภายในลานตึกตอนนี้ถึงกับตกตะลึงกันเป็นแถบเลย จากการที่มู่เทียอุทานชื่อนี้ออกมาเสี่ยวเหยียนครับต้องบอกว่าชื่อนี้เป็นชื่อที่เกือบจะถูกลืมเลือนไปแล้วตลอดสามปีที่ผ่านมาแต่พอนะมู่เทียเอ่ยขึ้นมาความทรงจำและศึกสถานปัตภีเมื่อสามปีก่อนก็ผุดขึ้นมาในหัวของทุกคนจนทำให้พวกเขาเนี่ยตกตะลึงกันเลยทีเดียวหลังจากคนทั้งหมดครับจ้องมองหน้าเสี่ยวเหยียนแบบดีๆแล้วก็สามารถนะครับเห็นใบหน้าที่แท้จริงของเสี่ยวเหยียนได้แบบชัดเจนใบหน้าที่ตอนนี้ครับมีความเนี่ยสดใส กับใบหน้าเมื่อตอนนะครับเสี่ยวเหยียนยังเยาว์วัยมีความอ่อนเยาว์นั้นซ้อนทับกันเหมือนกับเป็นคนคนเดียวกันเลยก็ทำให้พวกเขาเนี่ยรู้ได้ทันทีแล้วตอนนี้เสี่ยวเหยียนได้กลับมาแล้วเสี่ยวเหยียนเป็นไปได้อย่างไรเจ้ายังมีชีวิตอยู่หยุนฟานครับพอเนี่ยได้ยินชื่อเสี่ยวเหยียนหลุดมาตอนนี้เขาเองก็ตกตะลึงเป็นอย่างมากครับเนื่องจากว่าทางด้านของตัวเขาเองก็เคยได้ยินชื่อนี้มาไม่ใช่น้อยๆเหมือนกันและไอความสัมพันธ์ที่เสี่ยวเหยียนเคยบอกเอาไว้ว่ามีความสัมพันธ์กับหยุนซานแน่นอนเขาเองรู้ทันทีครับว่าทั้งคู่มีความสัมพันธ์กันไม่น้อยทีเดียวแต่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นเป็นความสัมพันธ์ของคู่แค้นที่ไม่อาจอยู่ร่วมโลกกันได้ไม่ใช่ความสัมพันธ์ฉันมิตรภาพหลังจากเสี่ยวเหยียนนะครับเห็นใบหน้าแต่ละคนที่แสดงออกมาหลายอารมณ์อย่างมากตัวเขาก็เลยหันไปกล่าวกับหยุนฟานว่า เจ้าสุนัขเฒ่าหยุนซานยังอยู่ข้าไฉนต้องตายล่ะหยุนฟานนะครับตอนนี้เนี่ยหนังหน้ากระตุกเป็นอย่างมากเนื่องจากว่าพอเขานึกไปถึงเหตุการณ์เมื่อสามปีก่อนที่เสี่ยวเหยียนทำให้สำนักม่านเมคานะครับชิบหายวายวอดจนถึงขนาดที่ว่านะครับเกือบจะพังทลายลงมา จากการนับกระทำเนี่ยของเขาเพียงคนเดียว หลังจากนั้นครับหยุนฟานก็คำนวณดูแล้วตอนนี้เสี่ยวเหยียนน่าจะมีระดับพลังที่สูงกว่าของตนเองเป็นอย่างมาก จะเหลือเสี่ยวเหยียนเอาไว้ไม่ได้ต้องกำจัดเสี่ยวเหยียนให้ไวที่สุดหยุนฟานคุ้นคิดอยู่คู่หนึ่งครับแล้วก็นึกขึ้นมาได้ว่าปีนั้นหยุนซานเนี่ยสั่งให้คนทั้งสำนักม่านเมคาไล่ล่าสังหารเสี่ยวเหยียนแบบเอาเป็นเอาตายเขาเองเพิ่งจะนึกได้ครับว่าทำไมหยุนซานถึงต้องการทำแบบนั้นเพราะพลังแฝงและพลังฝีมือที่เสี่ยวเหยียนแสดงออกมาน่ากลัวเป็นอย่างมากพลังแฝงของเสี่ยวเหยียนยิ่งเป็นตัวนะครับอันตรายอย่างคาดคิดไม่ถึงเพราะเสี่ยวเหยียนนั้นถือว่านะครับไม่สามารถใช้สามัญสำนึกแบบคนทั่วไปมาวัดระดับพลังได้นั่นเองฆ่ามันหลังจากนั้นครับหยุนซานก็สั่งให้เหล่าบรรดาคนทั้งหมดเนี่ย ฆ่าเสี่ยวเหยียนโดยทันทีตัวบัดซบนี้เหลือไว้ไม่ได้เด็ดขาดสิ้นเสียงหยุนฟานครับศิษย์สำนักม่านเมคาได้ปล่อยพลังยุทธกันแบบเต็มที่เตรียมตัวจะพุ่งเข้าหาเสี่ยวเหยียนแล้วแต่ในขณะนั้นครับกลับมีเงาร่างชุดดำหลายสายนะพุ่งเข้าไปและทำการใช้ดาบแทงทะลุอกของเหล่าบรรดาศิษย์สำนักม่านเมคาจนศิษย์แต่ละคนเนี่ยเสียชีวิตลงทันทีบางคนพอมีสติอยู่ก็เหลือบไปแลเห็นนะใบหน้าที่มีความเย็นชาและความเด็ดขาดในการฆ่าฟันพวกเขาเหล่านี้ครับตายยังไม่ทันได้ออกกระบวนท่าแม้แต่กระบวนท่าเดียว ได้ยินเสียงซากศพหล่นล่วงลงมาจากกำแพงมูเทียกว่าสายตาไปดูเหล่าบรรดาคนชุดดำที่โผล่ขึ้นเหนือกำแพงตั้งแต่เมื่อใดไม่อาจรู้ได้หลังจากมูเทียกว่าสายตามองดูตัวเขาต้องรู้สึกสะท้านเป็นอย่างมากเพราะคนเหล่านี้เป็นระดับวิญญาณขั้นสุดทุกคน เขาวิเคราะห์ดูว่าถ้าสิบคนนี้ลุมกระหน่ำเขาขึ้นมาโอกาสที่เขาจะรอดชีวิตมีเพียงแค่ห้าในสิบเท่านั้น คนพวกนี้เป็นนักรบเดนตายชัดๆสิบกว่าคนนี้ล้วนเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของเขาหรือ นอกจากนั้นยังมีผู้แก่งกล้าหลายคนที่ยังไม่ได้ออกโรงอีกด้วยน่าเหลือเชื่อจริงๆเวลาเพียงสามปีระดับพลังของเสี่ยวเหยียนกลับเพิ่มทวีอย่างน่ากลัวไหนจากกองทัพที่เขาขนมาด้วยช่างน่าเกรียงไกรเป็นอย่างมากสามปีนี้เจ้าหนุ่มนี่น่าจะประสบกับเหตุการณ์มากมายจึงสามารถครอบครองพละกำลังและขุมกำลังที่เกรียงไกรได้ถึงเพียงนี้และเห็นนะครับลูกศิษย์ที่ตัวเองนำมาทั้งหมด ตายคาที่หยุนฟานเกิดความกระวนกระวายเป็นอย่างมากภายในใจหรือว่าวันนี้เขาจะต้องตายอยู่ที่นี่หน่วยมีดขวานลงมือต้องบอกว่านะครับทันทีที่เสียงตวาดนี้ดังขึ้นจากปากของเหมิงลี่ตัวเขาเองวางแผนนี้มาอย่างยาวนานเป็นอย่างมากแต่แผนการทั้งหมดที่เขาวางอยู่กลับต้องพังทลายลงเพราะฝีมือของเสี่ยวเหยียนเพียงคนเดียวดังนั้นครับถ้าไม่ได้มาเขาก็ฆ่าทั้งหมดให้มันจบเรื่องไปบัดซบบังอาจโยกย้ายกองทหารโดยพละการเหมิงลี่นะครับหัวเราะด้วยความชอบใจเป็นอย่างมากหลังจากได้ยินเสียงตบเท้านับของเหล่าบรรดากองทหารที่เขาได้เรียกออกมาตอนนี้เสี่ยวเหยียนเหล่มองเหมิงลี่แป๊บหนึ่งครับเนื่องจากว่าจำได้เป็นอย่างดีว่าไอ้บุคคลคนนี้แหละตอนที่เขาจะหนีออกจากจักรวรรดิเจียนมาได้มาขัดขวางเกะกะละลานเขาเอาไว้ดังนั้นครับถึงเวลาที่เขาจะต้องคิดบัญชีกับไอ้คนผู้นี้แล้ว หลังจากนั้นเสี่ยวเหยียนก็เงยหน้าขึ้นครับแล้วก็ตวัดมือไปทางสัตว์อสูรที่ลอยอยู่บนท้องฟ้าประมุขพรรคเสี่ยวเจ้าพวกกุ้งฝอยเหล่านี้มอบให้พวกเรา ก็พอท่านไม่ต้องเปลืองเวลากับพวกมันหรอกหลังจากเสี่ยวเหยียนทำการตวัดมือก็มีเงาดำจำนวนมากโผล่ขึ้นมานะครับจากหลังของสัตว์อสูรเงาดำเหล่านั้นครับพกพาอาวุธและความโหดเหี้ยมพร้อมกับนับกระแสลมอันน่าหวาดกลัวพุ่งเข้าโจมตีกองกำลังที่อยู่เบื้องล่างได้ยินเสียงเบื้องนอกครับเปิดฉากประหัตประหารอย่างรุนแรงมากๆหลังจากฟังอยู่นานครับกลับไม่มีทหารแม้แต่คนเดียวบุกเข้ามา รอยยิ้มบนใบหน้าเหมิงลี่เองก็เริ่มที่จะจืดจางลงไปเนื่องจากว่าเขาดักซุ่มทหารเอาไว้เป็นพันนายแต่ตอนนี้ทหารไม่บุกเข้ามาแม้แต่คนเดียว ไม่เท่านั้นครับกลับมีกลิ่นคาวเลือดเนี่ยคะฟุ้งนะครับลอยมาตามสายลมทำให้ใบหน้านะครับของหยุนฟานกับเหมิงลี่ตอนนี้เคร่งเครียดเป็นอย่างมากเสี่ยวเหยียนครับก็เหล่มองดูทั้งสองคนแล้วก็มีใบหน้าที่แบบยิ้มแย้มหลังจากการเดินก้าวไปหาทั้งสองคนนะครับอย่างช้าๆตอนนี้เหมิงลี่กับหยุนฟานเนี่ยเกิดความหนาวเหน็บขึ้นมานะครับทั่วร่างกาย เรื่องที่สำนักม่านเมคากระทำต่อตระกูลเสี่ยวของข้าข้าจะชดเชยคืนให้หนึ่งร้อยเท่าวันนี้ขอเริ่มจากท่านทั้งสองก่อนแล้วกันวางใจสุนัขเฒ่าหยุนซานจะตายตามหลังพวกท่านไปในไม่ช้า มู่เทียนะครับมองแผ่นหลังของเซียวเหยียนเนี่ยที่เดินไปหาทางด้านของหยุนฟานนะครับแล้วก็นึกขึ้นมาได้ว่าตอนที่เซียวเหยียนถูกไล่ล่าสังหารในปีนั้นเซียวเหยียนเคยลั่นวาจาเอาไว้ว่า ช่วยถ่ายทอดคำพูดต่อหยุนซานอย่างน้อยสองปีอย่างมากห้าปีข้าเซียวเหยียนจะกลับมาเจ้าหมอนี่ก็ทำได้ตามที่ลั่นวาจาเอาไว้จริงๆนี่คือความคิดของมู่เทียนะครับที่หลังจากได้เห็นเซียวเหยียนเนี่ยแสดงแสนยานุภาพโอเคเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าของครับขออภัยนะครับวันนี้คลิปช้านิดนึงผมเนี่ยไปที่อำเภอมาแล้วบังเอิญว่ากลับช้ามากๆคิวยาวมากๆครับก็เลยขอโทษด้วย